โอ้มันจะตัวสำคัญไว้เนาะบักใหญ่บักใหญ่เนาะ อ่า
เจ้าเสียซะ
ต้องตัวใหญ่ๆเนาะจังกินเนาะ เสียบก็สิประมาณนี้ เห็นบ่มองใส่ หึ อะ
ปลาเขามีมนต์ ใส่ทบอนมีน้ำ
ถ้าบ่ใส่บ่อนมีน้ำมันก็บ่กินเด้อกบ ไปบักน้อยๆใส่ไปแล้วเบิดแล้ว จักหน่อยก็มายามประมาณค่ำๆหกโมงนี่แหละ ยามก็เสียบเหยื่อเมี้ยน ตอนดึกมายามอีกรอบหนึ่ง แล้วมื้อเช้ามายามอีกรอบหนึ่งแล้วเจอกัน ตอนยาม